สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ พบกันในเช้าวันจันทร์วันทำงานนะครับ แวบหนึ่งครับแวบหนึ่งก่อนไปทำงานเนาะพูดคุยกันสักเล็กน้อยเมื่อวาน หรือคลิปก่อนๆต้องขออภัยนะครับ สืบเนื่องจากโทรศัพท์มันแน่นไปหมดเลยนะครับ เครื่องมันเยอะข้อมูลแน่นไปหมด นะมีพื้นที่เนื้อที่ไม่เพียงพอในการ จัดเก็บเนาะก็ตัดไปเฉยๆอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เอาอีกสัก10 กว่านาทีครับเพื่อนๆ พูดคุยกันในเรื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมกันต่อวันนี้พูดถึง พระนาทีนี้จะต้องพึ่งพาอาศัยพ่อพาย กุมารนะครับกุมารเทพ ต้องอาศัยนี่เลยนะครับตัวช่วยในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ ทั้งสภาพภูมิอากาศสภาวะการเมืองโรค ร้ายอะไรต่างๆนะครับ โชคลาภวาสนาบารมี ขอตัวช่วยครับขอตัวช่วยวันนี้เอา กุมารเทพมาให้เพื่อนๆได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็หมดแล้วนะครับ เก็บแล้วครับเป็นชุดที่ เก็บขอมาก็เอามาให้ดูอีกรอบหนึ่ง หลังจากชุดนี้ก็ไม่รู้จะอะไรแล้วนะครับหายแน่นอนนะครับ น่าจะเป็นคลิป สำหรับเรื่องของกุมารเทพเพื่อนๆก็ต้องดูย้อนหลังแหละคราวนี้นะครับไม่มีเดินหน้าไปอีกแล้วนะครับเนื้อหามวลสาร กลุ่มนี้นะครับกุมารเทพนี่เป็นพระที่ทำมาก่อนยุค15นะครับ ไล่มาตั้งแต่ 2508 506 508 มานะครับเนื้อดินนะครับเนื้อดินแล้วก็มาเนื้อพลายเนื้อดินแล้วก็มา ยุคเป็นน้ำว่านนะครับแล้วก็จะมีหลังเรียบหลังฝังกระดูกพายหลัง กดพิมพ์ต่างๆนะครับ รวมทั้งยันหลวงพ่อภูนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกฎสมเด็จมั้งเนาะน่าจะเป็นกฎสมเด็จแล้วก็มีกระดูกพายครับ ข้อมูลมีการ ว่าสร้างกันข้างนอกวัด ด้วยนะครับผม เยอะด้วยนะครับเป็นหลักด้วยซ้ำไป นะแต่จังหวัดระยองแหละแถบวัดใกล้เคียงลูกศิษย์ลูกหาท่าน นะครับ ก็เป็นพิมพ์ ที่นิยมเล่นกันในกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งยังไม่ใช่เป็น สากลนะครับ คำว่าสากลก็คือยังไม่ใช่ของห้างเนาะ <laughs> นี่นะครับกุมารเทพนะครับ ดูตะกี้มีมดขึ้นมานะครับ ดูไปอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อขาว อันนี้เนื้อเหลืองครับ สุดจัดครับบอกเลยสุดจัดนาทีนี้ต้องพึ่งพาต้องอาศัยแล้วครับเอา16ที่จะถึงนี้16กันยาก็ขอให้เฮงปังๆนะครับ พ่อพายกุมารเทพไปดลจิตดลใจให้เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่ติดตามช่องสะออนอุดร TV ก็ขอให้ร่ำให้รวย ใครที่ไม่เคยมีโชคก็ขอให้มีโชคนะครับใครที่มีโชคแล้วก็ขอให้ปังๆขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้ต้องอาศัยความเชื่อและศรัทธานะครับเป็นที่ตั้งอันนี้น่าจะเป็นกฎหลังขุนแผนมั้ง ครับ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับที่เอามาให้ชมกันนี้นะครับ นอกจากนั้นเป็นผงหมดแล้วครับมันแตกมันพังครับ อันนี้เป็นชุดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับชุดที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับผม ก็เอามาให้เพื่อนๆได้เห็น หลายคนก็ถามมามันไม่สวยครับมันไม่สวย ชุดนี้ตัดใจเอามาให้ดูนะครับเดี๋ยวก็จะเก็บแล้วครับนี้ ช่วงนี้จะเริ่มเก็บแล้วนะครับเริ่มเก็บแล้ว มันมีของใหม่ของอะไรมาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอันตรายครับ เดี๋ยวแยกเอาไว้ก่อน นี่กดหลัง สมเด็จมั้ง นี่ครับผมพิมพ์เขาสวยนะครับมีตาที่3เขาช่วยทางในเรื่องของ พยานอันตรายด้วยนะครับเป็นมหาอุดในตัวด้วยนะครับ เวลาเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นที่สุดนะครับใช้ได้ดี นะ ถ้าจะพูดเกินไปก็ ขับรถไปตำรวจจราจรทางบกไม่เรียกเนาะเป็นมิตรกันไปเลย <laughs> อุ้ยดูแมงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมต้องไปจัดการก่อนที่จะเก็บนะครับนี่ มันแก้ไม่ได้ครับแก้ไม่ได้มันหายจากตรงนี้เขาก็ไปอีกที่หนึ่งนะครับเนี่ย รู้จะทำไงนะครับ แช่ช่องฟิตแล้วก็แล้วนะครับตากแดดแล้วก็แล้ว มันก็ขึ้นมาอย่างนี้เพราะว่าน่าจะเป็นไข่มั้งผมว่า ไข่ของ มดแมงพวกนี้นะครับ ดูนะครับน่ารักนะครับ เป็นมหาเมตตานะครับ กุมารหลวงปู่ทิม ฤทธิ์ท่านก็คือเป็นมหาลาภมหาอุด ไม่ไปทางอื่นนะครับไม่ไปทางอื่นเพราะว่าเป็นเทพที่สำเร็จธรรมแล้วบรรลุธรรมแล้วนะครับ รอเจ้าของที่จะไปปลดปล่อยรอ วันเวลาที่เขาจะไป สู่ภพภูมิของเขา ครับ องค์นี้ก็สวยดีนะครับนี่องค์นี้หลังสวยด้วยนะครับองค์นี้ครับ ถือโอกาสวันนี้ก่อนไปทำงานขออำนวยอวยพร ทำงานก็ขอให้มีความสุขในการทำงานเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ มีพละกำลังอันนี้หลังปิดตานะครับนี่หลังปิดตา มีพละกำลังในการต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจก็ดีนะครับ ต้องเฝ้าระวังกันไปเรื่อยๆนะครับสภาวะต่างๆเรื่องของภูมิอากาศ ว่าจะมาอีกแล้วครับพายุอะไรชื่ออะไร เมยเมยอะไรไม่รู้ มาอีกระลอกหนึ่งนะครับช่วง 14 ถึง 17 นี่ไม่รู้จะโดนตรงไหนบ้าง ระมัดระวังกันติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับ ส่วนการเมืองก็ตามนั้นครับไปทำอะไรมากไม่ได้นะครับ โอเคครับนี่ เป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะหมดแล้วนะครับก็สมบูรณ์ที่สุดแล้วนอกนั้นก็จะเป็นผงรวบรวมเอาไว้ทำวัตถุมงคลถวายวัดวาอารามต่อไปนะครับ มาขยายดูเนื้อสักหน่อยนะครับทีนี้ นี่นะครับพายเยอะมากๆนะครับขอบอกเลย นะครับ นี่เลยนะครับ ต้องอาศัยตัวช่วยอาศัยตัวช่วยครับ ราศี โยกย้ายดวงดาวโยกย้ายมีผลต่อ การดำรงชีวิตต่อราศีที่เกิดต่อวันที่เกิดปีที่เกิด ก็ต้องอาศัยอย่างทุกอย่างครับ สะสมบุญทำบุญไปเสริมลาภเสริมดวง ทุกอย่างครับทุกอย่างทุกอย่างคนไทยมีความหลากหลายในเรื่องของวัฒนธรรม อย่างไรก็ตามเราก็ใช้วิจารณญาณนะครับมีสติ อันนี้เป็นความเชื่อเนาะเพื่อนเนาะ ความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้นะครับ มันอยู่คู่กับคนไทยมานานแล้ว นี่ดูครับผมไม่รู้จะทำไงกับเขาไอ้มดแมงพวกนี้นะครับ นี่เป็นชุดที่ สุดท้ายนะที่เอามาให้เพื่อนดูนะครับที่คัดสวยเก็บสวยที่สุดแล้วนะครับ ถ้าไม่เก็บอย่างนี้มันก็หายไปตั้งหมดไปตั้งนานแล้วล่ะครับ ขอมาก็จัดให้สำหรับเช้าวันนี้โอ้ยนี่นะครับ ขอมาก็จัดให้พลายเยอะมากขอบอกนะครับในชุดนี้ นะกุมารเทพชุดนี้นะครับ ไปอยู่ในมือใครก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ไปช่วยค้ำช่วยชูช่วยหนุน หน้าที่การงานก็ดีเจรจาพาทีก็ดีค้าขายก็ดี นะครับ ทุกวงการทุกอาชีพก็แล้วกันนะครับผม พระทุกองค์มีเจ้าของนะครับหลวงปู่ทิมท่าน ว่าอย่างนั้นนะครับเขาก็จะรอเจ้าของอยู่มันจะมีจิตกระแสจิตดลจิตดลใจสื่อถึงกันอยู่ นะครับ แล้วก็เขาจะได้ไปให้บุญกัน นะครับอุทิศบุญทำบุญให้ ท่านก็จะได้สำเร็จนะครับมันก็จะเป็นบุญเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นบุญบารมีเนาะสะสมบารมีสะสมบารมีนะครับประมาณนั้นเลยองค์นี้หนานะ เท่าที่ดูเท่าที่จับอยู่น้ำหนักหนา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 เนื้อว่าน ดอกทองด้วยนะครับองค์นี้ สาธุสาธุ เอาเฮงๆปังๆกันนะครับ ให้มีเงินใช้นะครับไม่ขาดมือไม่เจ็บไม่จน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยวันนี้นะครับคลิป คราวที่แล้วตัดไปซะงั้นนะครับคลิปนี้ก็คงจะเอาจบพอดีพอดีครับนี่โอ้ย กุมารเทพครับ นะ ไล่ย้อนหลังไปถึงมณีดินเนี่ยก็ต้อง06นะครับมาถึง114ถึง14เลยทีเดียวนะครับ ยังไม่ถึง15นะครับคนนี้ โดยประมาณนี้นะครับโดยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอให้เฮงปังๆนะครับผม โอเคร่ำรวยร่ำรวยนาทีนี้ต้องพึ่ง กุมารเทพแล้วนะครับดลจิตดลใจ นี่เลยนะครับผมสั้นๆนะครับคลิปวันนี้ก่อนเดินทางไปทำงานเด้อเพื่อนๆนี่อีกตัวหนึ่งโอ้ย อันนี้เป็นหลังแปลกๆนะครับน่าจะเป็นปิดตาแหละนะ อ้าว อีกสักองค์หนึ่งนะครับ สุดจัดสุดจัดชุดนี้สวยสมบูรณ์ที่สุดนะครับแตกหักก็เยอะนะครับ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับขอให้มีความสุขในการทำงาน ในวันจันทร์นี้นะครับวันแรกนะครับสัปดาห์แรกวันแรกของสัปดาห์ นะครับมีความสุขกันนะครับมีพละกำลังกัน ขอบารมีพ่อพายส่งพลังไปถึงนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ต่อยอดบุญมาก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับผม ก็ใกล้วันเวลาเข้ามาแล้วนะครับเจ้าภาพยังรออยู่นะครับช่อกิ่งช่อนะครับ มาเลยนะครับใกล้จะได้เลิกตัดแล้วจะให้พระอาจารย์ตัดนะครับ เดี๋ยววันที่14นี้ก็จะได้ไปเป็นพิธีกรในงาน ที่วัดสว่างอินทรศิลาของพระอาจารย์วรการสัญญโมนะครับที่เป็นศิษย์ รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่หงส์พรหมโยนะครับ ก็จะได้รับต้นเทียน พระราชทานนะครับ จาก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ เดี๋ยวก็จะได้ไปเป็นพิธีกรในงาน ร่วมกับพระอาจารย์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านอบตเข้ามาประสานก็จะ ไปทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับ ไม่แน่อาจจะมีภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นของพระราชทานนะครับ ก็จะตั้งขบวนฟ้อนรำกัน เลยทีเดียวนะครับ ยิ่งใหญ่อยู่ นะก็เป็นบุญของวัดเป็นบุญของชาวบ้านเนาะ ส่งผ่านมา ต่อมาโอเคครับวันนี้ กุมารเทพนะครับผม โดนจิตโดนใจให้ทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยกัน ทุกท่านทุกคนครับผม มีความสุขกันนะครับ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเพื่อความบันเทิงเดี๋ยวคลิปต่อไป ย้อนรอยมาดูอันนี้หน่อยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้พิจารณาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ที่เป็นขุนแผนหลังตัวนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง สิงแกะนะครับ สิงแกะนะครับ มันมีส่วนหนึ่งนะเป็นข้อมูลนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับนี่ทรงนี้นะครับ ขุนแผนที่อัดอยู่ตรงนี้ว่ามันจะเป็นปีไหนวาระไหนอะไรยังไง นะครับผม สั้นๆเท่านี้ครับ วันนี้นะสั้นๆ เท่านี้เท่านี้เท่านี้ ครับ ก็คราวที่แล้วก็พูดกันไปในส่วนของ ชุดนี้นะที่ดูดแม่เหล็กติดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของดี มีไม่กี่ชิ้นมีไม่กี่องค์ก็เดี๋ยวเอาไปเลี่ยมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะหลุดมือแตกแตกแน่นะครับ เพราะเป็น เนื้อเขาไม่ค่อยแข็งแรงเป็นเนื้อเก่านะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะมีความสุขกันทุกท่านทุกคนนะครับ บุญรักษาบุญรักษาฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอได้รับความขอบพระคุณจากสะออนอุดรทีวีครับผม สวัสดีครับ